สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับต้นหางนกยูงไทยนะครับ ก็หางนกยูงนะครับ แบ่งเป็นสองตัวนะครับ เป็นหางนกยูงไทยอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ แล้วก็หางนกยูงฝรั่ง หางนกยูงฝรั่งนี้จะมีลำต้นที่ใหญ่กว่าหางนกยูงไทยนะครับ ทั้งลำต้นทั้งดอก จะมีลักษณะใหญ่กว่านะครับอันนี้เป็นหางนกยูงไทยนะครับ หางนกยูงไทยก็เป็นไม้ ประจำบ้านเรามายาวมายาวนานแล้วนะครับ ก็ต้นกำเนิดอยู่ในประเทศแถบทาง ทวีปอเมริกาใต้นะครับ รับเข้ามาจากทางอเมริกาใต้เลยนะครับ ไม้ตัวนี้นี่ครับจะมีดอกทั้งปีนะครับ แต่จะพบมากในช่วงหน้าร้อนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นฝักที่แก่แล้วนะครับ ฝักที่แก่แล้วเนี่ยเราก็สามารถนำมาเพาะเมล็ดเพื่อทำการขยายพันธุ์นะครับ นี่ครับฝักเขาก็จะมีขนาดสั้นนะครับ ต่างจากหางนกยูงฝรั่งนะครับ หางนกยูงฝรั่งเนี่ยฝักจะยาวมาก ยาวเป็น ยาวเป็นอ่าเกือบเกือบเม็ดเลยนะครับ ถ้ามันโตเต็มที่ แต่อันนี้เป็นหางนกยูงไทยนะครับ ก็จะยาวประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเม็ดอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เม็ดนะครับ ต่อหนึ่งฝัก เดี๋ยวผมจะมาเอาเม็ดเหล่านี้แหละครับ แกะแล้วเอาไปทำการเพาะนะครับ อ่าอันนี้เมล็ดที่แกะออกมาจากฝักนะครับ เป็นเมล็ดที่สุกแล้วก็แห้งแล้ว ผมจึงเอามาแช่น้ำก่อนนะครับ แช่น้ำก็เพื่อที่จะให้ อ่า เมล็ดเขางอกเร็วนะครับ ถ้าไม่แช่น้ำเนี่ยก็คือจะงอกช้า แต่ถ้าแช่เร็ว แต่ถ้าแช่น้ำก่อนเนี่ยจะ เปอร์เซ็นต์การงอกเนี่ยจะเร็วแล้วก็ จะรวดเร็วนะครับ เพราะว่าการที่เราแช่น้ำเนี่ยทำให้เม็ดของเขา ชุ่มและก็พองออกนะครับ นี่ครับ อัน อันนี้ก็เป็นวัสดุเพาะเมล็ดนะครับ ผมใช้เป็น เกล็บดำนะครับ เพราะว่าเกล็บดำเนี่ย รากของ ต้นหางนกยูงจะชอนชัยได้ยีได้ดีนะครับ เป็นรากอ่อน นี่ครับ ก็จิ้มดินเป็นรูเลยนะ วันนี้เพาะในแก้วเล็กๆนะครับ ไม่ได้ใช้พื้นที่ กว้างมากนะครับ นี่ครับจิ้มเป็นรูแล้วก็ โรยเมล็ดหางนกยูงลงไปเลยนะครับ เมล็ดหางนกยูงนี้สามารถกินได้นะครับ เมล็ดที่เขายังไม่ สุกนะครับ เป็นเมล็ดที่ อ่อนๆนะครับ ก็เอามาแกะเอามากินเล่นได้นะครับ แล้วก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรนะครับ ก็คือเคี้ยวเมล็ดเนี่ยก็มีสรรพคุณช่วยในการแก้ โรคปวดฟันได้นะครับ ก็ทุกส่วนของ ต้นหางนกยูงไทยนะครับ สามารถนำมาทำเป็น ตัวยาสมุนไพรได้นะครับ อย่างรากนะครับ รากเนี่ยใน หางนกยูงสีแดงนะครับ รากเนี่ยจะเอามา พวก ขับประจำเดือน พวกประจำเดือนมาไม่ปกติได้นะครับ ส่วนรากของดอกสีเหลืองก็จะช่วยใน เรื่องของวัณโรคนะครับ จะสามารถรักษาวัณโรคได้ ก็ทุกส่วนของ ต้นหางนกยูงนะครับ สามารถนำมาทำเป็นยาสมุนไพรได้นะครับ ก็นี่แหละครับ วิธีการเพาะเมล็ดก็แค่นี้นะครับ เมื่อ ฝังเมล็ดลงไปในดินนะครับ แล้วก็ใช้ดินกลบนะครับ ใช้ดินกลบประมาณนี้ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ จากนั้นก็ เอาไว้ในที่แดดรำไรนะครับ ไม่นานนะครับ แบบนี้มันก็จะขึ้นเป็นต้นอ่อนขึ้นมานะครับ เมื่อถึงเวลาที่สมควรเราก็สามารถแยกไปปลูก ได้นะครับ นี่ครับ ลักษณะของดอกเขาจะเป็นช่อแบบนี้นะครับ ทรงพุ่มของหางนกยูงก็จะเป็นไม้ขนาดเล็กนะครับ หางนกยูงไทยนะครับ เป็นไม้ขนาดเล็กก็สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ก็มีดอกสีสันสวยแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดงส้มเหลืองชมพูนะครับ ดอกสวยนะครับ เมล็ดกินได้แล้วก็ นี่ครับ เป็นไม้ที่ทนแล้งทนฝนนะครับ ถ้าปลูกบนดินเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าปลูกในกระถางก็รดให้เขาบ้างนะครับ อาทิตย์หนึ่งประมาณ สองถึงสาม ครั้ง นี่ครับ ก็เป็นไม้ที่สามารถเหมาะที่จะนำมาปลูกเป็นแนวรั้วได้นะครับ เพราะว่ากิ่งก้านของเขามีหนามนะครับ มีหนามก็สามารถทำเป็นรั้วได้ แล้วก็มีดอกที่สวยงามนะครับ ก็ควรปลูก นะครับ สำหรับไม้ตัวนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ